โอเค รู้แล้ว โอ้ยเฮียไม่ทัน ไอ้เฮียเตะน้ำแข็งอีก โอ้ โอ้ย เฮ้ย ออกมาก่อน อุ้ยเฮียหลบไม่ทัน ตัวนี้ต้องการเอาลืมไป มันวิ่งมา เย้ย เออ ฟักแล้ว โอ้ นิ่งเลยกู โอ้ย โอ้ย อย่าให้กูมีครั้งที่สาม ให้พ่อมึงเล่นเถอะ กูว่านะให้แคโบเนียเล่นเถอะ ไป เดี๋ยว กลับ ไม่รู้อ่ะ แก้โคตรยากเลย เกือบขว้างจอยแล้ว ของกูโคตรคุกเลย เวลห้าห้า เออ ทรหด ไหนๆก็ไหนๆละ กลับเมืองก่อนนะกู
Some pleasure is a realization of who you are, what you like, what you don't like.